ว่าแล้วก็นี่ไง นี่ไงตัวอย่างนี่ไงพวกนี้มันมาได้ยังไงเขามีคุณภาพเขาบอกเนี่ยเขาเดินเข้าสภามาเข้า ทำเนียบมาเนี่ยไม่ใช่เด็กเส้นมาด้วยฝีมือในการทำงานให้ดูผลงานไม่ใช่เด็กเส้นของใครไม่เคยมีความเฉาไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยอย่างเช่นคนนี้นะฮะ พิชิตนะก็เมื่อวานข่าวลือไง ลือมาคือลือไม่ไงคือลือให้มันออกอะนะลือบอกว่าพิชิตพิชิตไหนเออพิชิตชื่นบานนะไปบานตรงถุงขนมนี่แหละพิชิตชื่นบานเมื่อวานนักข่าวถามพี่พี่พี่ได้ข่าวว่าพี่จะลาออกเออนึกในใจว่าเออกูก็ไม่อยากออกหรอกแต่ว่าเขาอยากให้กูออกไงเออปัดชิงลาออกวิ่งหนีนักข่าวอยู่เมื่อวานไม่ลาออกไม่หรอกอันนี้คือเรื่องที่ว่าสี่สิบสวเนี่ยเขาไป ชงให้ถอดถอนเศรษฐาทวีหนี้สินนายกรัฐมนตรีในการที่นำชื่อของนายพิชิตชื่นบานผู้ซึ่งไม่มีคุณสมบัติครบถ้วนในการเป็นรัฐมนตรีให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคาดว่าอันนี้ไม่ยืนยันเพราะว่าเขาทราบมาว่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะมีการประชุมเราก็เราก็มโนกันเอาเองยังไม่รู้ว่ามันน่าจะมีวาระอันนี้เข้าไปแต่มันอาจจะไม่มีวาระนี้ก็ได้มันอย่าไปอย่าไปมโนกันว่ายี่สิบสามเนี่ยเศรษฐาหลุดไม่ใช่ยี่สิบสามรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเขาประชุมกันและถ้ามีวาระนี้เข้าไปถ้ามีก็ต้องไปดูว่าเขาจะรับไม่รับอะไรยังไงหรือเอาแบบถ้าสมมติถ้าคิดเข้าข้างตัวเองยี่สิบสามประชุมรับเรื่องร้องเรียนแล้ว สั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวอันนี้อันนี้มโนไงมโนอันนี้มโนพุ่งตรง หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวอันนี้ชี้หาย ชี้หายจะจะเป็นการดีกับประเทศเพราะว่าขอร้องเถอะนะรัฐบาลนะอย่าขยันเลยหยุดทำงานบ้างนะหยุดทำงานประเทศชาติจะได้มีโอกาสเจริญบ้างเพราะเองทำงานแต่ละวันมีแต่เรื่องอะไรเงินกาโมข้าวก้อนเน่านะซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่รอด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ตะลัดตัดตัดไปเมียนมาอีกเพราะฉะนั้นเองขยันทำงานคือความชิบหายของประเทศเองจงหยุดทำงานบ้างนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนก็ถามอีกอ่ะเขาก็มโนกันต่อเอ๊ะ ทำไมมันมีข่าวบอกว่าพิชิตชิงลาออกพิชิตวิ่งหนีไว้พิชิตบอกว่าไม่ลาออกไม่ลาออกทำงานทำงานทำงาน คนก็ถามว่าเออหรือว่าไอการปล่อยข่าวว่าพิชิตลาออกเนี่ยคือเป็นการกดดันให้ลาออกจะได้ตัดต้นตอปัญหา คนก็ถามว่าถ้าพิชิตลาออกแล้ว แล้วเศรษฐารอดไหม เออผมถามท่านผู้ชมพิชิตลาออกแล้วเศรษฐารอดไหมถ้าพิชิตลาออกเศรษฐารอดไหมอาจารย์เจตก็บอกว่ามันไม่ได้จบที่ลาออก มันไม่ได้จบที่ลาออกเศรษฐารอดไหมเพราะว่าการกระทำเนี่ยมันสำเร็จแล้วคือการนำชื่อเอาชื่อของคนที่มีมลทินไม่มีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้าต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่ทำผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยถ้าผิดปั๊บเนี่ยเศรษฐาแปลว่า นำของเน่าขึ้นทูลเกล้าถวายซึ่งเป็นการผิดพลาดของการเป็นนายกรัฐมนตรีจะหมดสภาพการเป็นรัฐมนตรีแล้วกลายเป็นว่าหมดสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนยิ่งเละไหมอุ๊ยตายแล้วเดจาวูอะไรกันเนี้ยอยู่ชั้นเจ็ดเหมือนกันและหลุดจากการเป็นนายกเพราะการไป ตั้งไปถอดไปถอนคราวก่อนยิ่งเละเนี่ย ไปย้ายนายถวิลเปลี่ยนสี ถูกไหมคราวนี้ถ้าเศรษฐาทวีหนี้สินซึ่งเคยอยู่ชั้นเจ็ดด้วยกันแวบหนึ่งใช้ชีวิตร่วมกันบนชั้นเจ็ดแวบหนึ่งเนี่ยเออแล้วมาหลุดด้วยศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันเนี่ยโอ้นะชั้นเจ็ดโฟร์ซีซั่นต้องเพิ่มแผ่นทองเหลืองไว้ชั้นเจ็ดแล้วตอนแรกผมบอกให้ไปเพื่อนผมเองอะนะเดี๋ยวผมไปบอกให้ ชั้นเจ็ดเนี่ยเองนะเองต้องติดเลยชะณสวรรค์ชั้นเจ็ดนี้ เคยมีอดีตนายกรัฐมนตรีสองท่าน เคยใช้เวลามาอยู่ด้วยกันที่ชั้นเจ็ดตรงนี้ตอนนั้นเขาก็บอกว่ามาประชุมมาโน่นมานี่มานั่นณตอนนี้อาจจะกลายเป็นว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการที่นำชื่อนายพิชิตชื่นบานขึ้นทูลเกล้าทำให้การเป็นรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีหนี้สินไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อได้ก็ไปเติมแผ่นทองเหลืองนิดนึงว่าชั้นเจ็ดวห้าโฟร์ซีซั่นอดีตนายกสองคนผู้ซึ่งหลุดจากตำแหน่งเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีจึงไม่เป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ชั้นเจ็ดแวบหนึ่งดีมากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของ โรงแรมโฟร์ซีซั่นตอนนี้เขาเป็นอนันทราไปแล้วนะฮะเปลี่ยนเครือไปแล้วผมจะไปนั่งกินน้ำชาอยู่เลยเนี่ยเออนะ ย้อนไปชั้นเจ็ดผมจะเป็นแบบในเอกยุทธ์ไปนอนแอ่งแมงอยู่พัทลุงไปเนี่ยเอองั้นตรงนี้มาฟังดูนะฮะว่า ถึงแม้ว่าถ้าจะลาออกมันก็ไม่จบอาจารย์เจตเจตฮะโสภิตพงษ์ธรท่านก็ให้ให้สัมภาษณ์ไว้แต่ว่าสัมภาษณ์ช่องอื่นนะมาออกไปได้ท่านก็บอกว่ามันไม่จบหรอกมันไม่จบเพราะว่า ความผิดนั้นสำเร็จแล้วจริงไหม ความผิดนั้นสำเร็จแล้วอ่าสำเร็จแล้วแต่ไม่รู้เรามโนกันไปเองว่าวันที่ยี่สิบสามนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะ รับเรื่องร้องเรียนไหมจะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวหรือไม่อ่ะแต่ว่าให้เวลาความเป็นธรรมเขานิดนึง ฟังเขานิดนึงเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือเศรษฐาเขาบอกว่าเขาเอ่อทำตามกฎหมายทุกประการ แล้วก็ได้ปรึกษากฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วอ่ะไปฟังมันนิดนึงฮะไปฟังไอ้นิดนิดนึงฮะ
นะครับก็เป็นหน้าที่ของท่านนะครับส่วนส่วนในตัวผมผมก็จะพิสูจน์ว่าที่ผมทำไปเนี่ย เป็นเรื่องที่ชอบธรรมถูกต้องตามกฎหมาย นะครับซึ่งคือผมก็บอกแล้วว่าตอนก่อนที่มีการแต่งตั้งท่านรัฐมนตรี พิชิตไปเนี่ยผมก็มีการสอบถามทางกฤษฎีกาแล้วนะครับผมก็มั่นใจว่าผมมีสามารถตอบคำถามได้ แล้วอยู่บนหลักหลักการของความถูกต้องนะครับแต่ว่าแน่นอนครับฝ่ายตรวจสอบก็มีหน้าที่ตรวจสอบ ครับผมก็ต้องยอมรับว่ามันมันตรวจสอบก็ต้องเรามานั่งดูว่ามีมีเหตุมีผลหรือเปล่า ก็ก็ก็ต้องเป็นนี่เป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผมคงไม่ขออนุญาตเข้าไปพูดนะครับแต่ถามว่าเป็นมันเป็นกลไกของการ ปกครองของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับธรรมดาแล้วเวลาผมจะตั้งแต่งตั้งรัฐมนตรีหรืออะไรนี่นะครับผมก็ไม่ได้สอบถามกฤษฎีกา ทุกๆเคสไป เคสนี้ผมไม่ได้เมิน ผมบอกว่าทุกทุกทุก เสียงที่มีการท้วงติงมาหรืออะไรผมพิจารณาตลอด นะครับผมมั่นใจว่าผมได้มีการเพราะว่าเคสที่ผมก็ถามไปโดยเฉพาะเลยนะครับกับคุณกับกับทางกฤษฎีกานะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มันสมควรจะต้องทำอยู่แล้วไม่เคยเมินครับไม่เคย ไม่เคยที่จะไม่ให้ความสำคัญไม่เคยที่จะไม่ไม่รับฟังเสียงท้วงติงครับอย่างที่ผมบอกตลอดเวลา นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ
โอ้ยอย่าไปถามมันเลยพุ่งตรงมันคงนึกนะก็ชีพหายแล้วชีหายแล้วอ่ะก็ก็สั่งให้เซ็นนะก็เขาสั่งให้เซ็นนะถามจริงมันตั้งเองเลยคอรมอเนี่ยเออเขาวิ่งไปบ้านเศรษฐาเหรอนู่น เขาไปจรัญจันไรกันหมดแล้ว ตอนนั้นเขาไปจรัญจันไรกันหมดแล้ว ถามหน่อยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นั่งนะเสียงอ่อยเนี่ยเมื่อกี้กันหน้าเหี่ยวเลยเนี่ยเออนึกในใจก็กูก็ต้องเซ็นนะดูดิเศรษฐาทวีหนี้สินก็ยังปลดเศรษฐาทวีหนี้สินออกจากการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเลยกูยังไม่รอดเลยมึงพิชิตเออกูก็ต้องเซ็นให้มันนี่แหละพอยกขึ้นไปเสร็จเนี่ยคราวนี้ใครอาชีหายแล้วอ่ะกูก็ผิดเองอ่ะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลได้เป็นนายกมาตั้งสิบเดือนถ้าเป็นกรรมของประเทศชาติอะเนาะเออปรากฏให้ฟังแล้วนะฮะเมื่อกี้เสียงอ่อยอ้างว่าปรึกษากฤษฎีกากฤษฎีกาเขาเป็นที่ปรึกษาครับไล่คำถามที่เองถามเขาว่าเองถามชงเองถามว่าเนี่ยไอ้คดีเนี่ยไอ้ติดคุกหกเดือนเนี่ยนะซึ่งมันไม่ใช่คดีอาญาไม่ใช่การพิพากษาสั่งจำคุกแต่เป็นคำสั่งของศาลในการละเมิดอำนาจศาลแล้วความผิดนั้นก็เลยสิบปีเองไปดูรัฐธรรมนูญเองถามกฤษฎีกาสิว่านายพิชิตชื่นบานเนี่ยถ้าพิจารณาตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบของรัฐธรรมนูญวงเล็บสี่เนี่ยผ่านไหมเองถามดิเองถามเขาไม่ถามไง นะงั้นกฤษฎีกาเขาไม่ติดคุกมึงด้วยหรอก นะเขาไม่หลุดจากตำแหน่งด้วยมึงด้วยหรอกเออ